สวัสดีครับผมบรรยากาศยามแลงๆนะครับผม
โอ้โห ถ้าผมไม่เก็บ
เอฟ ซี ช่องกลมแบนนะครับผม
แล้วเดี๋ยวคนอื่นจะเป็นไงอ่ะ
มื้อนี้นะครับผมแล้วเวียกแล้วงานนะครับผมมาเข้าครัวนะครับ โอ้โหเดี๋ยว อันนี้อันนี้พี่พี่กวางครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับทำอะไรพี่วันนี้
ครับผม เอ่ออันนี้ ต้มแซ่บขาหมูครับ
โอ้
นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใครเป็นคนออกความคิดเนี่ยต้มขาหมูเนี่ย
นี่ครับ มาต้มโซเย็นครับ
ไม่
ก็รอกินกันประมาณประมาณอีกประมาณสองวันนะครับถึงได้กินครับ
เที่ยงคืนค่อยกิน เพิ่งเสร็จงานคิดอะไรไม่ออกเลยเห็นขาหมูเลยซื้อมาพี่กวางจัดการครับ
ก็ ครับ
แม่นแม่นเนาะไปเห็นผู้สาวเนาะ
เออ แม่แม่ค้าเขาบอกว่าซื้อช่วยหน่อย
เออ
ผมก็เลยจับหยิบมาสองขาเลย
ครับทีหลังหาหางานง่ายๆนะครับทีหลัง
มึงรู้ไหม
สับผมก็สับไม่ได้ครับเพราะว่าทีหลังเขาสับมาเลยมีดเราไม่คมครับ
อ๋อ
อาจารย์คิมเขาใช้ทุกวัน
ไอ้กรมวัดดีเอฟซีเองวะโอ้ยเออ
สวัสดีครับผม เอฟซี ช่องกลมแบนจอห์นนี่มิวสิกครับ ขอบคุณที่ที่ตาม ทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เป็นกำลังใจให้พี่กวางกับผมทางทีมงานบ้าน เอ บี ทุกผู้ทุกคนนะครับ ว่าว่าจะเป็นพี่คิมพี่โอเล่
ครับผม
อันนี้ได้ข่าวว่าพี่โดนต่อยสองทีอ่ะ
โดนสองดอกครับวันนี้
สองดอก
โดน
โดนสองดอกครับ
โดนโดนพี่คิมเหรอพี่
เปล่าโดนพึ่งครับพึ่งต่อยครับ
โอ้ ไหนไหน
ยังยัง
โดนโดน
ยัง ยัง
เอาเหรอ
นี่ครับ
ไหนไหนโชว์
นี่ครับ
เออโชว์หน่อยพี่ไปเอามาเนี่ย
ชมหน่อย
นี่
ผมก็เพิ่งมา
วันนี้ไปล่อมาครับ
โอ้
โดนไปสองดอกครับ
โดนไปแล้วนะพี่เนาะ
ครับ ไม่โดนใครต่อยครับ
ไม่ผมผมสงสัยว่า
โดนพึ่งต่อย
น้ำน้ำหวานพึ่งนี่หายไปไหนพี่
น้ำหวานน้ำหวานพึ่งโดนเขาไปหมดแล้วครับ
โอ้
โอเคครับขอบคุณที่ยังเหลือให้พี่อร่อยอร่อย
โอ้ อร่อยอร่อยแซ่บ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 
อืม บรรยากาศยามเย็น
คุ้มกับการโดนต่อยครับ
อืม
ครับผมก็
โอ้ขอบคุณมากพี่
ดีครับ
ครับผม
เพิ่งเสร็จเบียกเสร็จงานเลยครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่คิม
ครับผม
ได้อ่านฝากอหย่างความคิดหอดของ เอฟ ซี บ่ครับไอ้
ครับครับผมเกิดขอบคุณเวลาครับผมทัวร์ลงครับช่วงนี้ <laughs> ยังหลายครับผม
กำลังดังเหรอ
ดังๆครับเพื่อนเนี่ย
กำลัง
ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ
ครับผมขอบคุณคอมเมนต์นะครับ
ครับผม
ครับไอ้ไปดีเดี๋ยวผมค่อยกับ
ก็ อันอันไหนอันไหนบ่ดีก็
บดีบริการที่ปรับปรุงนะครับเด้อขอบคุณหลายครับผม
ปรับปรุง
แม่นครับอันไหนดีเฮาเฮ็ดต่อไปหน้าเนาะช่วงนี้ไอแล้วก็ปรับตัวนะครับผม
ครับผม ผมจะไม่ตอบโต้ผมจะอยู่นิ่งๆครับผม
เออ
ผมยังหลาย
แม่นครับแต่ว่าไอแล้วอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะคิมเนาะรับรู้ทุกอย่างที่ว่าคอมเมนต์เนาะ
แมนครับ ครับผม แมนครับ
ก็ได้ปรับตัวไปเลยเนาะอีพอแล้วก็บอกเนาะ
แมนครับ
จะเลิกเล่าเลยใช่ไหมครับกินน้ำเปล่าครับเนี่ย
ไม่น้ำเปล่าครับผมน้ำเปล่าจริงครับผมไม่ได้พูดเล่นนะน้ำเปล่าครับ
เลิกเราเราใช่ไหม
ไม่กินแล้วเนาะพี่โอเล่ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีเป็นไงบ้างพี่สบายดี
นี่สบายดีครับช่วงนี้
ครับผม
ก็ยังสบายดี
แต่ว่าอยู่พี่คิมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะโอ้ย
เมื่อวางสั้นวางสั้น
ไม่ ไม่มาแรกๆครับปกติดีแต่ทีนี้เริ่มบ้าแล้ว
เออหลังหลังๆเลย เริ่มบ้า เอาโอเค
แล้ว พี่กวางรถรถใหม่เราอยู่ไหนรถประจำบ้านเรา
เอ้ยเออใช่เห็น
เอ่อ
อ้าว
นี่ครับ
เห็นเห็นว่าเห็นว่าออก
นี่ครับผม
บี เอ็มเหรอ
นี่
บีเอ็ม
บีเอ็ม
บี เอ็ม บีเอ็ม
เบียมครับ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 ผม
ไหนไหนบีเอ็ม บีเอ็ม บี เอ็ม ดับเบิลยู อ่ะนะพี่
ครับไว้เป๊กครับ
ครับจักรยาน
โอ้ มีข้อเป็ดไหนไหน
ใหม่ใหม่
บีเอ็มครับบีเอ็ม
โอ้มีหัด บีเอ็มเหรอ
เออครับผมครับเกียร์อัตโนมัติครับเกียร์อัตโนมัติ
เกียร์ออโต้เกียร์ออโต้
ครับครับ
เกียร์เกียร์อัตโนมัติครับผมเกียร์อัตโนมัติสี่เกียร์ครับ
อ๋อ โอเคครับผม
ขอบคุณขอบคุณคุณพ่อนะครับผมขอบคุณคุณพ่อมากครับ
ครับพอดีไอแล้วถ่ายคลิปฟังบุญนะครับผมอ่าเฮาก็เงียบๆสักหน่อย
ก็ คอเป็ดย่างครับคอเป็ดย่างเกลือครับ แต่เน้นดำหน่อยเน้นดำหน่อย กลับหน้าก่อน
อืมคอเบ็ดย่างครับผม นี่กับอันนี้เป็นกับข้าวหรือกับแก้มพี่
กับแก้ม
กับแก้ม
แก้มครับ ช่วงนี้ลดใช้เสียงครับ
อืมก็ใช้เสียงเนาะ
ครับผมก็ ขอบคุณครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับ
ครับผม
ก็ฝากช่องพี่กลมแบนด้วยนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe
ครับผม
ฝากกดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง
กดไลค์กดแชร์
ครับถ้ากระดิ่ง
ให้ด้วยนะครับ ก็
ถ้ากระดิ่งไม่มีก็ปักตะไคร้ก็ได้นะพี่เนาะ
ครับปักปักปักไปเลยครับปักต้นหอมตะไคร้ต้นหอมปักไปหมดครับ
ปากอะไรก็ปากนะครับเวลานี้ เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
เอา
มาแล้วครับนะซาบูครับซาบูมาเลยครับซาบูครับผมขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณพี่โจนี่นะครับผม
อืม ขอบคุณพี่จอน
นี่ใครโครงแผนกินชาบูใช่ไหมแต่ซื้อมากินที่บ้าน
ซาบูครับซาบูครับซาบูอืมซาบูครับ
อ๋อ
มากันครับมากันครับแสบๆครับสองสูตรเลยครับสิกินสิกินเบิร์ดบุ๊บหมดนี่
ครับผม
อยู่ดีสบายกันทุกคนครับ
ครับผม อ่า
อ๋อ
อ๋ออันนั้นตำยังไงชิมอ๋อเนี่ย
เอาตำมะละกอครับผมตำบักหุ่งตำส้มส้มตำ ขึ้นยากหรอกว่าก็เลยตำนะครับ
ต้มปาก
เปรี้ยวปาก
บ้า โอ้แต่แซ่บครับพี่พ่อแม่พี่น้อง
ปาดเมืองเมืองผมตัก
แต่ว่า ไปซื้อมาต้มไม่เล่าคำบดนะเขาเรียกเวียดไก่นะครับ
นี่ครับคือคือความหมายกลมมันบ่รู้เนาะ
เออ
ว่านี่มันต้มแล้วมันใส่เวลาโดนนะครับ
แม่น
มันอยู่แต่ในปลาโดนบดนะครับผม
เอออยู่แต่ในป่าโดน เมืองดอกผู้สาวเพิ่นบอกให้ซื้อก็เลยหัวหวยแม่นบ่ล่ะกู บ่แม่นเลยผมมีผู้สาวนะครับซื้อซอยแม่คงแม่ค้านะครับผม เออซื้อซอยแม่ค้าครับ
ครับผมแล้วก็ฝากถึงผึ้งรังนี้นะครับ ที่ต่อยผมนะครับ ผมจะเอาคืนครับเดี๋ยวผมจะเอามันคืนครับผมไม่ต่อยมันคืนพรุ่งนี้ครับ
ต่อยตรงไหนพี่ต่อยตรงไหน
ฮะต่อยตรงรังมันนะครับ
ตรงหลังเลยใช่ไหม
โอ้
ผมมันต่อยตัวไม่เจอครับ
อ๋อ
โอ้นี่มันยังมีโตนอยู่ตรงนี้
มีตัวอยู่ครับ
มีสิทธิ์กัดปากเลยเด้เนาะ
นี่ เมื่อกี้เมื่อกี้เจลินโดนไปแล้วครับหนึ่งดอก
ว้าวเจลินโดนไปหนึ่งดอก
เอาทานขึ้นมาใส่ชาบูเลยไหมพี่
แต่ผมโดนตัวแม่มันครับ
เออเอาเอาเลยเอาเลยเอาเลยเนาะเอาเลยนะ
เอาเลยไหมเรา
จัดเลย
เตรียมการเตรียมการมานี่กินชาบูต่อนะครับโอ้กะเพราหลายครับผม
ครับ
สู้กับเขาร้ายเหมือนเขากินมื้อ
ผมกับข้าวเยอะ
กะเพราหลาย
เสาร์พอดี
มือเสา
แม่ ครับกินหอดมื้อเช้า
อะไรแห่งเลย
สัมผัสคิมกันนะไอ้คิมเป็นไงไอ้คือว่า บี เอ็ม มาใหม่ครับดีป่ะ
โอ้ครับดีครับ
พูดอีพอบอกแล้วเอามาให้
หกเกียร์ แมนครับพ่อ
โอ้สุดยอด
คือคืออย่างนี้ตอนแรกว่าจะคนละครึ่งกับพี่โอเล่แล้วล่ะแต่ตอนนี้พ่อว่าไม่ต้อง
เอาว่าได้ซื้อ
เดี๋ยวพ่อไม่ให้บอกอย่างนี้
โอ
เดี๋ยวก็อีก้คันหนึ่งนะครับของของคุณแม่ด้วยครับอีกคันหนึ่งของคุณแม่นะครับผมผมเอาไปเลยสองคัน ครับผม
พี่ขับเกียร์ไหนดิ
อยากอะไรครับจะได้รถครับผมรถจักรยาน
เรื่องของเรื่องคือไปยืมมอไซค์บ่อย
เออไม่ยืมมอเตอร์ไซค์บ่อยครับเรื่องของ
ครับ อ๋อ
ขี่มอไซค์บ่อยเขาบอกไม่อยากให้ขี่มอไซค์ไป
เรื่องเออ เออ อืม
มันอันมันไม่ใช่เปลืองน้ำมันนะมันอันตราย
เออ
มัน
เนาะ
เปลืองน้ำมัน
อันตรายเวลาเวลาขับเวลาเมามันขับ
โอ้ มันอันตรายหรือเปลืองน้ำมันพี่
เปลืองน้ำมัน
เวลา
เปลืองน้ำมัน
พ่อเออพ่อกับแม่ก็เลยเป็นห่วงเอาจักรยานให้มัน
เป็นเป็นห่วงพี่คิมหรือเป็นห่วงรถพี่
ไม่รู้เหมือนกันรถห่วงรถโอ้นี่
รถตกคันหน้า
สวย ครับผม เอาครับผม
โอเค
มีอย่างไรครับผมขอร่วมหัว
โอเคครับ
ไป
มวนกันครับ
เนาะเดี๋ยวกีกินข้าวแล้วครับผม อ่าเดี๋ยว รอผม
เออล่อต่อเออล่อขาหมูเสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวทายชมอีกทีครับตอนนี้ขออนุญาตกินชาบูก่อนครับ
เอาเตามา ครับผม สวัสดีครับไอ้ยังตอกครับผม
สวัสดีครับผมยังต่อครับ วันนี้ผมมาย่างเป็ดครับ ย่างข้าวเป็ดเนาะก็คือว่าไอ้
อืม ครับ
ให้ พนักงานอันของอันที่จอนนี่เพิ่นรู้เนี่ย
ครับผม
แต่ใครเป็นคนเฮ็ดไอ้ ข้อเป็ดนี่ใหม่ คนนั้นต้องออกมารับผิดชอบทันที
อืม
ไม่ต้องให้เอ่ยชื่อ
พูดได้ไอ้ เอ้าไอ้คิมเสียเว้ย
ผมว่าแล้วไปแล้ว
ไอ้คิมเสียเว้ย
ไปไหนล่ะ
โอ้คิมหายเลยครับโอ้
หายแล้ว
รู้ผิดยังต้องไหมหายเลย
สายแล้วไหม กินกินสายไม่แม่กินสายแล้ว
ไปพิมพ์ล่องหนแล้วครับตอนนี้
ไปใช้ล่ะ ไปไปไต่กบหรือไปไต่อึ่งล่ะ
เออ
ไปแต่ครบแล้ว
โอ้ยบ่ไหวแล้วบอกให้เบิ้งย่างพ่อเป็ด ทีมงานเลยพรุ่งนี้ไล่ไล่ออกดีไหม
ไม่ ไม่ ไม่เลยว่ะ
มันไม่ไม่ค่อยไหม้หรอกดูมันเกรียมไหม เนี่ยมันเกรียมไหม
อู้กรอบไปกรอบกรอบลึกครับ
โอ้กรอบอย่างนี้เหรอเออให้ชิมกินเอง
โอ้ยชิม
ยก เออยกให้ชิม อันนี้คือเขาทำความดีนะ
ครับผม
ถึงเขาจะละเว้นหน้าที่ แต่ก็ยกให้เขา
ครับ อืม
เพราะว่าเขาอุตส่าห์เออ
เฮ็ดให้มันบ่
เออเขาทำให้เขาดูแลอย่างดีแต่พอเขาไปเนี่ย
อืม
เสียเลยเขาไม่บอกเลยว่าไปไหน
ครับ ไปไปไหน
เป็ดมันเลยไหม้เลย
ไม่อ่อยครับ
ไม่รู้จะทำยังไงแล้วดีเนี่ย จะลงโทษยังไงดีก็ไม่ต้องลงโทษเขาหรอกก็คือยกให้เขาเลย
อืมโอเคครับผม ไปไอ้กินหอมกันเนาะมามามา
เอาเลยครับ
มานั่งมานั่งมา
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆ
เอาไอ้พวกที่แม่เสียปูกันมากินหอมน้ำ ไปได้เวลาแล้วครับผม กรมเตรียมของเรียบร้อยแล้ว อันนี้พร้อมรับประทานเนาะ พร้อมรับประทาน ไปพี่น้องเดี๋ยวจะขออนุญาต กินข้าวกันเด้อมาผู้ใดเมืองแล้วหิวข้าวกันอย่าว่ากันได้อครับผมเป็นกำลังใจให้ช่องกลมแบนกับ เอ็ม อี ที่ยุบานพี่จอนนี่นะครับทุกคนนะครับทุกช่องนะครับไปพี่กวางลากล้องหน่อยครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มา